พี่ฟีเขาเพิ่งทำรถใหม่เนาะไปดู
รถเก่าเอามาทำใหม่อ่ะ
ใช่ มันเป็นอินโดไงรอบแรกแต่ก่อนอ่ะมันเป็นแบบทรงเดิมเลย เป็นนักคันแล้วเขาไปแต่ง เปลี่ยนล้อเปลี่ยนเลยเป็นล้อเล็กแล้วแม่เขาบอกให้เปลี่ยน มาเรื่อยๆจนตอนน่ะ
เปลี่ยนมันแรงแต่งให้มันแรงกว่าเดิมหรือว่าแต่งยังไงรถ
แต่งลูกเดิม
แต่งรถเดิม
แต่ร้อยเรียบร้อยเขาลุงคันแดงอ่ะ
อืม
อันนั้นเลยลูก53เราซื้อ Shopee มาทำ
ขับไปเดี๋ยวก็ท่อหลุด
ไม่รู้ ไอ้ก้าวก็ไปช่วยทำเลย
ก็
ลุงเห็น110แม่เขาไหม
เห็นอยู่
คันแดงอ่ะ
เออ
นั่นแหละเขาทำใหม่ เปลี่ยนแค่โช้คกับโช้คอะใส่นานแล้ว เปลี่ยนล้อก็เปลี่ยนล้อ แล้วก็เปลี่ยนท่อ มันเป็นหมกอันนี้มันก็เป็นหมกแบบสำนัก
อืม
แล้วเขาก็เปลี่ยนถอดกระจกตะกร้าแล้วก็ใส่อะไรนะ เหล็กท้ายหลังเห็นไหม ไอเหล็กใส่ของอ่ะ
เออก็ดีอ่ะใส่เลย
นั่นแหละเขาเอาออกหมดเลย
เอาออกนึกว่าแต่เอาใส่ ไว้ใส่ของไม่
เขาของ ที่จริงเขาใส่แต่ตอนนี้เขาถอดแล้ว ปวดท้องนะนี่ลุงอันนี้แบก
อืม
แต่ห้องว่าผู้หญิงมันไม่ได้ไปแล้วนี่
ทำไม
ไม่รู้ มันบอกรายการของพวกมันหมดแล้ว
ไม่ได้แข่งเหรอ
ไม่รู้อ่ะ โอเค
ก็เมื่อวานยังพูดบอกจะไปอยู่แข่งก่อน
ใครพี่เค้กนะ
อืม เค้กโฟ
ตอนไหน
ตอนเย็น
รถออก10 โมง
ๆอืม
มันยังไม่มาหรอก
มันไม่มาไวหรอก
เหนื่อยด้วยนี่วันนี้ไม่รู้เป็นไร เจ็บท้องเหนื่อยเจ็บท้อง
เหนื่อยเจ็บท้อง
ดูจะไปเล่นบ้านยายไหมนี่
ใจอยู่กับใครอะทุกวัน
อยู
อยู่คน่เดียว
คนเดียว
เราเองไม่มาอยู่ด้วยอ่ะ
ขี้เกียจมา
อืมก็มานอนอยู่เป็นเพื่อนจะเป็นอะไร แกไม่เหงาไง แกนอนคนเดียวอ่ะ มันนอนอยู่ด้วย
แต่ก็เขาเพิ่งไปเมื่อกี้
วันสองวันมัน มาวันอย่างเงี้ย
ไม่จะไปเล่นไก่เตอร์หรือใครนี่แหละที่อยู่แถวบ้าน ว่าจะให้ลุงใส่ข้างล่างให้ด้วย
หืม
ใส่ข้างบนด้วย
ใส่ข้างล่างเหรอ
ใส่ไม่ได้แล้ว
ตีแล้วอะ เต็มแล้วอะ
ไม่เป็นไรลุง ลุงปิดฝาเสร็จลุงค่อยใส่ให้อีกก็ได้ เฮ้ย
พ่อเองเลี้ยงวัวกี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัวเองเหรอ เมื่อก่อนเห็นเยอะไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ก่อน10 ตัว ขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้ว
ลูกมันก็ตาย2 ตัวหนึ่ง
มันตายเองเหรอ
อีก3 ตัวค่อยอีก3 ตัวเขาก็ขาย
อืม
มันเป็นไข้แล้วมันไม่กินอะไร มันไปเล่นแต่น้ำแล้วมันก็ ขึ้นมาข้างบนก็เห็นตายแล้ว
สำลักน้ำเปล่า
ไม่ มันยืนเฉยๆแล้วพ่อเขาบอกว่า มันทำอะไรมันนอนชักหรือเปล่าแล้วมันก็ตาย เพิ่งกินข้าวเสร็จเอง ปวดท้องเลย เมื่อวานเล่นสไลเดอร์เจ็บคอเลยเมื่อวาน อีหนูดีบอกว่าอีเค้กมันบอกว่าขี้เกียจไป
อืม
อีเท่เดี๋ยวมันก็มาแหละ
เดี๋ยว
วิทย์อะ
เดี๋ยวเพื่อนเขาไปรับมันก็มาเองแหละ
ใช่ แต่ผู้อีจอมน่าจะไม่ได้ไปหรอก จอมมันไม่ได้แข่งบอลเล่มันแข่งแค่เปตอง
อืม
ไปแล้ว
โอเค